ดูรถไลฟ์สดนะฮะ อันนี้คือจอด 4 วันเต็มไม่ขยับเลยนะฮะ อ่ะ มาดูกันครับว่ารถผมจะเป็นยังไง ผมเปิดแล้ว น้ำมันยังอยู่ 9 ขีดเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ ไอ้ ไมล์ก็ 14.8 กิโล per ลิตร แล้วก็ ระยะทางก็ 299.7 โล ไฟ engine ดับแล้วผมสตาร์ทแล้วนะฮะ ฟังเสียงนะ เห็นไหมฮะ รถจอด 4 วันนะฮะ ไม่ขยับเลย มาดู smart gauge กันบ้างฮะ โอ้ย อ้าว หล่นจะได้ โอเค ปิดประตูก่อน อันนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะฮะ ก็คือปิดขังตัวเองอยู่ตอนเนี้ย รอให้รอบมันลงมาผมค่อยเปิดแอร์ ปกติรอบมันจะไม่เกิน 1,300 นะฮะ เวลาเราสตาร์ทรถครั้งแรก เนี่ยฮะ รอบมันจะลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยฮะ ดูจาก smart gauge ต่อมาก็ดูที่เข็ม ดูไม่รู้เรื่องอะฮะ โอเค ดู smart gauge ดีกว่า ดูนะฮะ จอด 4 วัน รถสตาร์ทติดชึ่ง คิดดูเอาแล้วกันฮะ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยฮะ ก็คือปกติ ทำแต่งาน ทำแต่รถ ฮะกำลังลงมาเรื่อยเห็นไหมฮะ 1,030 แล้ว ดูค่า ECT ก็คือค่า น้ำ คือค่าความร้อนของ หม้อน้ำนะฮะ แล้วก็ OIT ก็คือ น้ำมันเครื่องฮะ ความร้อนของน้ำมันเครื่อง ส่วน AF ก็คือ ค่าของ Air 4 ฮะ อยู่ที่ 16 ตกลงมาแล้วฮะ 968 แล้ว โอ้ร้อนฮะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดแอร์ เนี่ยฮะโวลต์ก็ขึ้นแล้วฮะ เห็นไหมฮะ 14 13.9 อยู่เงี้ยฮะ อันนี้คือไลฟ์สดให้ดูเลยนะฮะ ในการจอดรถ ไม่ขยับ 4 วัน Civic FD 1.8 ปี 2010 โอ้เหงื่อออกแล้วครับตอนนี้ ไม่อยากเปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้ารถอีก ในการสตาร์ทรถทุกครั้งนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะ ผมใช้คำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือ ผมอยากให้ บิดกุญแจ รอสตาร์ทจนไฟ engine ดับก่อนนะฮะ ค่อยสตาร์ท อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ แต่ผมจะทำแบบนี้ตลอดทุกครั้ง แล้ว ผมจะรอให้รอบลงมาถึง 750 รอบผมถึงจะเปิดแอร์ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ ผมไม่ได้ไอ้นี่กับใคร ก็คือเชื่อจะเชื่อไม่จะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อแค่นั้นเอง นะ เนี่ยฮะ เริ่มลงมาแล้ว ก็ท่านก็ดูเอาแล้วกันฮะ ตั้งแต่สตาร์ทรถจน มันจะถึง 750 รอบเนี่ย มันจะใช้เวลากี่นาทีตอนนี้5นาทีผ่านไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ตั้งแต่ผม เริ่ม ไลฟ์สดมา800ละตอนเนี้ย882ละ75เดี๋ยวฮะต้องรอมันหน่อย เนี่ยฮะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ มาดูกล้องกันบ้างฮะ นี่ผมจะติดกล้องไว้ตัวหนึ่งตรงไอ้ กระจกมองหลัง ปึ๊บ เนี่ยฮะ จะ6 นาทีแล้วฮะ ตอนนี้ รอหน่อย มันเหมือนกับการวอร์มเครื่องอะฮะ ก่อนที่เราจะออก ขับเคลื่อนรถออกไป ข้างหน้าฮะ ก็คือเราสตาร์ทรถ เหมือนให้มันวอร์ม แต่ในความจริงก็แล้วแต่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องรุ่นใหม่ มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกฮะ แต่มันมีผลดีกับระบบเกียร์มากกว่าในความคิดผมนะ เพราะว่าบางท่านที่ออกแบบสตาร์ทชึ่งแล้วออกเลยฮะเกียร์เหมือนเกียร์มันยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มันยังไม่พร้อมหรืออะไรประมาณนี้ฮะน้ำมันยังไม่ feed ตัวเข้าระบบ ทั่วถึงหรืออะไรเงี้ยฮะมันก็เลยทำให้มีอาการกระตุกบ้าง แต่ถ้าท่านลองอย่างผมดูบ้างเนี่ยลองอย่างเงี้ยสตาร์ท รถทิ้งไว้หน่อยอะไรประมาณนี้ฮะ มันก็อาจจะทำให้น้ำมัน feed ดีขึ้น น้ำมันไปทั่วถึงระบบอะไรประมาณนี้ครับมันก็ทำให้ปัญหาเกียร์ไม่มีอาการกระตุกได้ จะ7 นาทีแล้วฮะเนี่ยฮะรออยู่ ฮะ ตอนนี้ก็826แล้วฮะ ดู โอ้บอกได้คำเดียวครับเหงื่อออกแล้วตอนนี้ ในความคิดผมนะที่ว่าเคยจับเวลาอย่างเงี้ยครับมันจะประมาณ10 นาทีนี่แหละ มันจะลงมา ถึงค่าที่ประมาณ750รอบอะฮะ ถ้าไม่รีบไม่อะไรก็ รอสักหน่อยก็ได้ฮะประมาณ5 นาทีก็ได้ให้วอร์มเหมือนเป็นวอร์มเครื่องให้น้ำมันเกียร์มัน feed แค่นั้นก็พอก็ได้ฮะ อันนี้แล้วแต่นะฮะแต่ความคิดผมว่าผมจะสตาร์ทรถทิ้งจนได้ค่า750รอบแล้วผมก็จะ เปิดแอร์ สักพักอะไรประมาณนี้ฮะประมาณ 2-3 นาทีก็ได้หรือแล้วแต่แล้วผมก็ค่อยเคลื่อนตัวรถออก จากบ้าน เนี่ยฮะลงมาละ790อยู่ฮะ94เดี๋ยวมันได้ตอนไหนผมจะเปิดแอร์เลย เนี่ยฮะ8 นาทีแล้วตอนเนี้ย เนี่ยฮะ790 82แล้วฮะมันจะขึ้นอยู่อย่างเงี้ย อีกนิดแล้วฮะ เนี่ยฮะ จะ9 นาทีแล้วฮะตอนเนี้ย โอเค9 นาทีผ่านไปแล้วฮะ คอยดูมันจะเหมือนกับที่ผมพูดหรือเปล่าว่าประมาณ10 นาที มันจะลงมาค่าที่750รอบ ลงมาแล้วฮะ นี่เนี่ยฮะลงมาแล้วเนี่ยนะฮะ ประมาณเกือบ10นาทีฮะ9นาทีครึ่ง โอเคผมเปิดแอร์แล้วฮะ นะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ feed แล้วลม feed ออกมาแล้ว อันนี้เราก็รอสักพักครับ ให้ระบบแอร์มันทำงานก่อนถ้ามันได้ความเย็นคอมมันก็จะตัด ก็ประมาณเกือบ10นาทีฮะเราถึงจะได้เปิดแอร์ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะฮะผมบอกก่อนแล้วนะว่าแล้วแต่ความเชื่อที่ท่านจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ตามแต่แล้วแต่เลย เนี่ยฮะตัดละแอร์ผมตัดแล้วนะ เห็นไหมฮะแอร์ตัดแล้วเห็นไหมฮะเข็มกระดิกไหมเนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยฮะ แทบจะไม่กระดิกเลยฮะแต่มันก็กระดิกเลยฮะมันนิดนึง คอยดูครั้งที่2นะฮะ เห็นไหมฮะนี่แหละ ดู ไม่ remap นะฮะไม่คานกดโช้ค ไม่ยัดเยียดค่าฮะรถเดิมๆนี่แหละ ครั้งที่3นะฮะดูตัดไปแล้วฮะนี่เห็นไหม โอเคครับแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ